เอาแล้วก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MoonlightBlade นะครับอยู่กับผม ZixmaOne ครับ ต้องบอกได้เลยว่านี่เป็นเกมจอมยุทธกำลังภายในที่งานภาพระดับ 4K Cross Platform นะครับระหว่าง PC และมือถือสามารถเล่นด้วยกันได้เลยนะครับซึ่งตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับกำลังจะเปิด CBT เร็วๆนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับตัวผมเองก็จะพาเพื่อนๆไปเตรียมตัวกันนะครับว่ามีจุดรับรางวัลก่อนที่จะ CBT ตรงไหนบ้างที่เพื่อนๆต้องรู้เผื่อจะได้ไม่พลาดในการเล่น CBT ให้มันลื่นไหลนั่นเองนะครับของรางวัลต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีมากมายมากๆถ้าพลาดตรงนี้อาจจะเลเวลช้าไม่ทันทำกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน CBT ไม่รู้ด้วยนะอันนี้นะครับ พร้อมกันหรือยังครับก่อนอื่นนะให้คลิกที่มุมขวาบนได้นะถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดของตัวเกมนะผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่นำเสนอเกี่ยวกับตัวละครหรือระบบต่างๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อน CBT ในการรับรางวัลที่จะเข้าไปเล่นใน CBT กันนั่นเองครับ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์นะครับคุณก็จะเห็นนี่ฮะจอมยุทธต่อสู้กันเชียวนะครับและณปัจจุบันที่ผมลงคลิปนะมียอดลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วกว่า 550,000 ID ด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดแรกในการรับของรางวัลนะครับก่อนอื่นก่อนรับของรางวัลนะก็เนี่ยครับกดคลิกลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับก็สามารถกดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับเป็น ID Play Store ของตัวเองนะครับกดลงทะเบียนได้เลยแล้วก็รับของรางวัลยังไงมาที่หน้าจอนี้นะครับกดลงทะเบียนล่วงหน้ารับรางวัลสุดพิเศษไปเลยนะครับเพียงแค่กดลงทะเบียนแบบเมื่อกี้เราก็ได้ของนะชิ้นแรกครับคุณจะได้ตั๋วฟ้า 99 อันนะครับแล้วก็เหรียญเงินในเกมนะครับ 88,888 เหรียญตำราวีรชน 5 อันฉายาบุกเบิกยุทธภพ 1 อันอันนี้นะครับเพียงแค่กดลงทะเบียนคุณก็จะได้ของรางวัลนี้แล้วนะครับแต่ยังไม่หมดครับขอบอกว่ายังมีอีกหลายรางวัลมากเลยครับไปดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นของรางวัลสุดพิเศษนะครับก็แจกพวก iPhone iPad กันเลยทีเดียวเชียวนะครับมียัน GeForce RTX เป็นการ์ดจอของคอมพิวเตอร์นะครับวิธีการทำยังไงนะครับก็แค่กรอกเบอร์มือถืออีเมลนะครับแล้วก็ยินยอมทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วก็ยืนยันข้อมูลได้เลยเพียงแค่นี้ครับคุณก็จะลุ้นรับ iPhone iPad แล้วก็การ์ดจอ RTX แล้วครับยังไม่หมดแค่นั้นครับลงมาด้านล่างคุณเห็นอะไรไหมนี่นะครับรางวัลที่เราได้แล้วนะตอนนี้4ชิ้น4อย่างนั่นเองนะครับแต่ถ้ามียอดสมัครล่วงหน้าครบ1ล้าน ID นะครับก็จะได้ตึงชายงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครเสริมนะที่จะมาเป็นพรรคพวกเราในระดับสีม่วงเลย แต่ตอนนี้นะครับยอดลงทะเบียนของเรานะครับจะอยู่ที่ 550,000 ก็ต้องให้เพื่อนๆช่วยลงทะเบียนกันแล้วแหละนะครับถ้าครบล้าน ID เมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็จะแจกเข้า ID เราเลยละครับ ตัวละครวีรชนม่วง เท่านั้นยังไม่พอยังมีกิจกรรมเป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่ได้ของรางวัลด้วยนะครับคือกิจกรรมเชิญชวนเพื่อนเล่นเกม MoonlightBlade นั่นเอง เดี๋ยวนี้ผมจะสาธิตให้ดูเลยว่าทำยังไงนะครับ ถ้าชวนเพื่อน 1 คนสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ของตรงนี้อุปกรณ์เสริมพลังนะครับ ใช้สำหรับอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของตัวละครโดยจะได้รับ EXP 15 แต้มนะครับ แล้วถ้าชวน 2 คนล่ะครับ ตั๋ว costume 1 อันนะครับ ถ้าชวน 3 คนก็คืออุปกรณ์ประดับหลังพร้อมสิทธิ์ทดสอบ CBT 1 สิทธิ์สำหรับผู้เชิญและผู้ถูกเชิญนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะสามารถได้รับสิทธิ์ในการเล่น CBT ด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากชวนเพื่อนๆหลายๆคนมาเล่นเพื่อรับรางวัลนะง่ายๆเลยนะเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็นี่ฮะ Garena นะครับเนี่ยครับพอคลิกเข้ามาปุ๊บนี่หน้าจอเราก็นี่ครับ Account Sigma เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ คลิกที่ชวนเพื่อนได้เลยนะครับพอคลิกที่ชวนเพื่อนแล้วเขาก็จะให้เราแชร์นะครับหรือคัดลอกลิงก์ไปแปะตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเลือกที่แชร์ Facebook ก็ง่ายกว่านะครับเราก็กดแชร์ไปนะครับพอกดแชร์ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่นะครับลงทะเบียนล่วงหน้า ผมก็จะพิมพ์ว่ามาเล่นกันลงทะเบียนล่วงหน้า รับของก่อนใครช้าหมดอดนะเฮ้ยนะครับผมก็แชร์ไปนะครับเพียงแค่นี้ครับถ้าเพื่อนๆคลิกมาที่ลิงก์ของเราแล้วก็สมัครร่วมเล่น แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เราก็ได้จำนวนคนที่จะมาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ ถ้าครบ 3 คนปุ๊บคุณจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วม closed beta นั่นเองนะครับ แต่ทีเนี้ยของรางวัลทั้งหมดที่เรารับเนี่ยไม่แน่อาจจะเข้าในส่วนของ Open Beta ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสิทธิ์ในการเล่น Closed Beta นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องรอให้ทางทีมงานประกาศว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของ Closed Beta หรือ Open Beta นะครับแต่ก่อนหน้านั้นจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม Garena World อันนั้นน่ะจะเป็นในส่วนของของรางวัลที่เราไปแลกมาในเกม MoonlightBlade เข้าเล่นในส่วนของ Closed Beta นั่นเองนะครับณตรงนี้นี่ผมคาดว่าอาจจะเข้าไปอยู่ใน Open Beta ก็เป็นได้ครับ และเมื่อเพื่อนๆชวนครบ 3 คนแล้วยังไงต่อครับ นี่ครับด้านล่างตรงนี้นะฮะเพียงแค่เรากรอก Account ของเรา Login Account ของเราเรียบร้อยนะครับ คุณก็เอาสิทธิ์จากการชวนเพื่อนครบ 3 คนนะครับ เอามากรอกตรงนี้ตรงโค้ดตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวผมอ่ะผม add โค้ดไปเรียบร้อยแล้วจากงาน Garena World นะครับผมซึ่งสิทธิ์ในการได้โค้ด CBT มาได้หลายช่องทางเลยนะ เท่าที่ผมรู้คือตอนนี้คือมาจากตรงนี้ฮะชวนเพื่อนครบ 3 คน แล้วก็จะเป็นส่วนของ Garena World ที่เพิ่งผ่านไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในส่วนของโค้ด CBT อ่ะทีมงานอาจจะเอากิจกรรมอื่นๆมาให้เล่น อันนี้ต้องรอติดตามด้วยนะ จากเพจของ Garena ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ ทั้งเป็นลิงก์ของเว็บไซต์ตรงนี้หรือลิงก์ของทางเพจเลยครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูในระบบของ Battle Royale นะครับ คลิปนี้เอามาจาก Baba Pay Channel นะครับ ขึ้นเครดิตให้ตรงนี้เลย สามารถกดติดตามกันได้นะ นี่นะครับ Baba Pay Channel นะครับ ในโหมดของ Battle Royale นี่ครับ ขึ้นเครื่องบินเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นบอลลูนหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นแบบ ระบบโดดเหมือนเกม Battle Royale ทั่วๆไปเลยเนี่ยครับ โดดลงมาเลยครับ โดดลงมาเลือกจุดกันนะครับ ในปาร์ตี้ก็จะมีอยู่ 5 คนตอนนี้นะครับโดดลงมาแล้วทำยังไงครับ ก็เก็บของตามพื้นทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีวงด้วยนะครับ สังเกตที่แผนที่นะ เดี๋ยวมันจะมีวงบีบนะครับ เป็นโซนอันตรายนะครับ จนมาถึงทีมสุดท้ายที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ตีกันจนแข่งแย่งชิงดีกันจนเหลือ 1 ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ลงมาปุ๊บ มันก็จะให้เก็บของแบบนี้เลยนะ รู้สึกว่าในตัวของระบบ Battle Royale อ่ะ ของจะเท่าๆกันนะครับ แล้วเราจะลงมาเพื่อเก็บของอัพตัวละครให้เก่งขึ้นภายใน แมตช์นั้นๆนั่นเองนะครับ เป็นแมตช์เป็นแมตช์นะครับผม ไม่ใช่เป็นของที่ใช้จากด้านนอกแล้วเอามาเล่นด้านในนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เก็บของแล้วก็ช่วยเพื่อนในการสังหารศัตรูที่จะมาแย่งของเราหรือศัตรูที่อยู่ในแมตช์นี้นะให้หมดนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ เจอศัตรูปุ๊บพุ่งเข้าใส่เลยนะครับ ในปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้ตอนนี้มี 4 คนแล้วนะครับ นี่สับแบบนี้เลยนะครับ นี่พอเวลาเราฆ่าเขาได้นะ มันก็จะมีเกจอีกเกจหนึ่งคือเกจพลังอ่ะ คือเกจคานนั่นเองครับพอคานแล้วทำไงครับ เราจะต้องทำหน้าที่ไปชุบคนที่คานนั่นเอง ถ้าเป็นฝั่งเดียวกับเรานะ แต่ถ้าคานครบ 4 คน คานครบ 5 คน นั่นคืออะไรครับ คือตายหมดนั่นเองครับ ปาร์ตี้นั้น นี่วิ่งหนีแล้วเห็นไหมนี่สับเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือคานแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราฆ่าในตอนที่เขาคานก็จะตายไปเลยจบแค่นั้นนะครับ แต่ว่าใน patch นี้นะครับ เวลาคนที่เราฆ่าตายไปนี่ของไม่ drop นะ ของไม่ drop เราต้องเก็บของจากพื้นต่างๆเองนะครับ ถ้าคนไม่มีของ drop ให้นะครับผม แล้วก็นอกจากจะฆ่าคนแล้วนะครับ ในส่วนของ Battle Royale อ่ะจะมีให้ตี monster หรือตีบอสด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ นี่ฮะ นี่บอสครับ นี่ตีบอสภายใน map ได้ด้วย คุณสังเกตที่ minimap ขวาบนครับ มันจะเป็นโซนอันตรายเป็นวงเห็นไหมครับ ให้เราหนีวงอันตรายให้อยู่ภายในวงครับ เราถึงจะไม่เสียเลือดนะ จนวงมันเล็กเรื่อยๆ จนมันหายไปหมดนะครับ จะได้ทีมสุดท้ายที่ชนะใน Battle Royale เขาจะเอาแค่ทีมสุดท้ายเท่านั้นนะครับเมื่อฆ่าบอสตายปุ๊บก็สามารถเก็บของได้นะครับ จะมีของ drop จากบอสด้วยนะครับ นี่เจอคนอีกแล้วนะฮะ วิ่งเข้าไปสับเลยนะครับ มาแอบอะไรตรงนี้ นี่ไงครับ หลงเพื่อนใช่ไหม เรียบร้อยฮะ โดนลุมครับ ตาย ตายครับ คานเลยครับฆ่าให้จบนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูวงสุดท้ายกันฮะ และนี่คือการนัวในวงสุดท้ายนะครับ จะมี monster ด้วยนะ เห็นไหม monster ยึกยักอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหนัวกันมากเลย มันคือวงสุดท้ายไงครับ ถ้าออกนอกวงแล้วก็เสียเลือดนะครับผม นี่ ยังนัวเลย นะครับแล้วพี่แกเขาเล่น โหดด้วยนะเจ้าของคลิปนะครับ เล่นโหดด้วย นะของน่าจะได้ดีกว่าคนอื่นนะครับโดนคนอื่นตีไม่ค่อยเข้าเลยนะแต่ว่าเพื่อนๆเขาก็เจ็บเหมือนกันนะสังเกตที่เลือดด้านซ้ายครับ นี่ นะครับโอ้ monster ยังวุ่นวายเลย <laughs> แต่ว่า monster เนี่ยยังเป็น monster รูปร่างหน้าตาเหมือนกันอยู่นะฮะยังไม่เห็น monster รูปร่างหน้าตาตัวใหม่ๆเลย นะครับสองตัวเนี่ยนะครับเมื่อฆ่า monster ก็ได้ของเนี่ยวงหมดแล้วเอ้ยวงเกือบหมดแล้วนี่นะครับวงมันเล็กลงเรื่อยๆจนแบบวงมันหมดนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราออกมาด้านนอกอ่ะเลือดก็จะเสียนะครับไม่รู้ว่าอยู่ด้านนอกวงภายในกี่วินะครับเลือดถึงจะเสียนะครับน่าจะ60วินะฮะแล้วเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ หมดแล้วนะครับนี่ก็ได้แชมป์แล้วก็ได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับเป็นป้ายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยครับง่ายๆเลยในส่วนของ Battle Royale นะครับเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือระบบที่ผมอยากเล่นกับเพื่อนๆมากเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับในเรื่องของการเล่น CBT ของ MoonlightBlade นะครับแล้วเราจะมาเจอกันใน CBT MoonlightBlade สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ในส่วนของระบบอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายเพื่อนๆสามารถคลิกได้ที่ end credit ของการจบคลิปคลิปนี้นะครับหรือต้นคลิปผมก็ขึ้นไว้ให้แล้วขวาบนนะครับสามารถรับชมได้เลยครับหวังว่าเราจะเจอกันนะครับจอมยุทธทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนลงทะเบียนล่วงหน้าก็ด้วยนะบ๊ายบาย